มาแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง LMK Studio นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับแมปที่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ เพราะว่าอ่านไม่ออกนะครับ แต่ผมชอบเล่นแบบนี้มากเลย เล่นมาเป็นปีแล้วว่าแมปเนี้ย แต่เล่นก็ไม่ได้เก่งมากครับ ตอนนี้ก็หายไปนานนะครับ เพราะว่าเป็นไข้นะครับ ขอโทษด้วย แล้วก็หนังก็ EP 6 ก็จะจบแล้วนะครับ อันนี้คือคุยไปเลย ผมสดเลยนะอันนี้ผมไม่ตัดต่อ มันก็จะห่วยๆหน่อย เพราะว่าผมตัดไม่เป็น มือตัดหลับไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ มาดูกันครับว่าผมจะชนะไหม แมปที่ผมเล่นบ่อยมากที่สุดนะครับ เล่นบ่อยอะ เล่นแบบ ตอนนอนแล้วภาพในฝันมันเบลอเป็นเกมเนี้ย แมปเนี้ยนะครับ มา เฮ้ย ได้แล้ว อันนี้คือชนะแล้วนะครับ แต่ก็ต้องทำอีกทีนึงนะ ไม่แน่ใจ ตายนะครับ แบบนี้เล่นยากนะทุกคน ไม่ยากมากหรอก แต่ว่ามันยากอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครเก่งปากัวแมปนี้ก็จะดีเลย ใครเก่งปากัวแมปนี้ โอ้โห ผ่านเลยนะทุกคน โอ้โห เร็ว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  โอ้โห เร็วจัด เนี่ย มันตายอีกแล้วทุกคน อะไรเนี่ย ฮะ ตายอีกแล้ว เฮ้ย ผมไม่เล่นในเครื่องกระโดดแล้ว เครื่องช่วยกระโดด เล่นสดไปเลย มา ลองดูดิ แต่ผมไปจุดสีเขียวแล้วนะ มันเป็นแนวแบบปากัวนะ แบบเนี้ย คล้ายๆปากัวนะครับ ถ้าหากว่าใครรู้ชื่อก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะ ตายอีกแล้วนะครับ ใครหัวร้อนเนี่ย แนะนำอย่าเล่นแบบนี้นะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะทำคอมระเบิดก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ <laughs> เฉียดนิดเดียวเองอะเมื่อกี้ ทุกคน อันนี้ไม่ได้สตรีมนะครับ เพราะว่าผมโดน YouTube ปิดกั้น ผมไม่ได้ทำอะไรเลยโดนปิดกั้นอะ การสตรีม ก็ถ้าจะสตรีมก็คือ 5 ผมจะทำโฟคิงอีกนะครับ EP 6 จะทำประมาณวันจันทร์วันอังคารวันพุธนั่นแหละ EP 6 นะครับ ก็คือตอนจบแล้วนะ บูอิน แล้วก็ผมจะทำโฟคิงอีกทีตอน 400 ซับสไครบ์นะครับ ก็ไปติดตามกันด้วยนะ เพราะว่า จริงๆจะทำ EP 6 ให้เร็วขึ้น แต่ว่า คือนักแสดงก็ไม่ได้พอ บางวันก็ไม่มีคนเลยด้วยซ้ำนะครับ หรือบางวันก็ ปวดหัวเกินไปนะครับ ก็นะครับ ให้ดูชื่อแมปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ชนะแล้ว ก็เดี๋ยวดูตัวอย่างแมปกัน ลองดูนะครับ ตัวอย่างแมป มีปัญหานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว